สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชคนะครับวันนี้ทางช่องเฮาครับเดินทางมาถึง ครับ มาหาปู่ทุ่งฝนนะครับ อ่า ปู่สิพามาขอตัวเลขแนวทางนะครับนี่กะมาเบิ่งบรรยากาศ ครับวัดเก่าวัดหลางหลายสิบปีแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นวัดหลาง ครับเป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้วนี่กะครับ เป็นดอนปูตานะครับ เอฟ ซี ซึ่งปู ครับสีผ้ามาขอตัวเลขแนวทางนำดอนปูตานะครับติด ลำห้วยสงครามเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นบรรยากาศวัดเก่าวัดแก่ครับบ่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับ อ่าหลวงปู่ทุ่งฝนเฮาคิดว่าอยากมาบูรณะ ปฏิสังขรณ์บ่แม่นบูรณะเลยครับว่ามาตั้งใหม่เลยก็ได้เพราะว่าบ่เหลือซากหยังแล้วนะครับ อ่าเป็นวัดเก่าวัดร้างมาหลายสิบปียี่สิบปีแล้วนะครับ เลยว่าอยากมาบูรณะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ ครับ เป็นภาพบรรยากาศเป็นคล้ายๆว่าป่าดงดิบป่าทึบนี่แหละครับ แล้วก็ติดกันกับดอนปูตาครับติด ลำห้วยสงครามนะครับ อ่า นี่ครับด้านทั้งหลังผม เอฟ ซี ก็สิมองเห็นนะครับ เป็นพวกไอ้ ลำห้วยสงครามเลยนะครับ อ่า เอฟ ซี เห็นบ่ครับนั่นเป็น ครับสะดุ้งใหญ่ครับติดลำห้วยสงครามครับ นี่ครับเป็นลำห้วยสงคราม นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ อ่าเป็นป่าดงดิบเป็นดอนปูตาเก่าแก่นะครับต้นไม้ใหญ่ นะครับ <coughs> อ่าครับนี่ครับบรรยากาศ ครับนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศ วัดเก่าวัดหลาง เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าไปกราบนมัสการ ครับหลวงปู่ทุ่งฝนแล้วก็ เบิ่งแนวทางตัวเลข ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ว่าแนวทางตัวเลขที่ไปติดตั้งใดมือนี้ หลวงปู่พามาถ่ายถ้ำอยู่ วัดล่างนะครับ แล้วก็เป็นดอนปูตานะครับ
บ่ถูกเลขบ่ถูกเลขถูกเบอร์
อ้าวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้ามาไปกราบนมัสการหลวงปู่น้ำกันเลยครับ
<laughs> กราบนมัสการค่
กราบนมัสการ
กราบนมัสการ
ะ
ปู่
ครับปู่
เจริญพร
ค่ะ เอฟ ซี มาตามตัวเลขแนวทางต่องวดกับปู่เนาะ ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม
มันโค้งสุดท้ายนะ
สองพันห้าร้อย <laughs> เนี่ย
บ่แม่นโค้งสุดท้ายตั่ว
บ่ปู่
เอ่อต่องวดยังบ่โค้งสุดท้ายดอก
<laughs> แล้วก็ เออหลุดคือเก่า
อืม
โอ๊ยบ่เข้าซ้ำ
เอา งวดนี้แก้ตัว
ค่ะ
เข้าแต่เลขวิ่งเนาะ
ใหม่ปู่
เขาแต่เลขวิ่งปู่
ตัวเดียวโคโล
ครับ
โอ๊ย
งวดนี้ผู้ใดก็เข้าแต่เลขวิ่งแหมปู่
โอ
น้อ้ยแรงปู่เข้าโตนชุดสองตัว
มันคาดับบ่อยู่นั่นล่ะ ถ้าดับ ถ้ามันดับอยู่นั่นถูก ถูกแท้ๆ
ถือแท้ๆบ่ปู่
เออ
มันดิ้นเนาะ มันเลยดับบ่อยู่
เอาถ้าเลขสละถ้าสี่มาอยู่หลักร้อยแม่นบ่ล่ะ
ถูกแล้วเนาะปู่เป๊ะเลย
แต่เจ้าของบ่กล้าซื้อคือกันบ่กล้าซื้อเพราะว่าเลขดับ เลขดับมันขาดเจ้าของอยู่ว่าดับบ่อยู่เด้
อืม ว่าหัวตะลุดงวดเดียวแล้วปู่เลขดับ
โอ้ยตายเนาะ
เพราะว่ายาวมามาโดนแล้วเด้พี่น้องเพิ่งหลุดงวดงวดลงหนึ่ง
จะมาได้จั่งใดวะ ยาวมาอีหลี
ค่ะ
โอ้ถ้าถ้าหลุดอีกงวดนี้นี่
ดึกทิมบ่ปู่
ย้านบ่เอาอยู่เด้อเลขดับนี่
<laughs> ก็ก็ให้โอกาสแน่ปู่หัวตะลุดงวดเดียวหนึ่งให้โอกาสแน่
ซื้อไว้ปู
<laughs> เสียทรงเลยเนาะโอ
<laughs> เสียทรงเล้ย
ย
เก็บทรงบ่อยู่
นะครับ
บ่ว่ามันบ่แม่นว่าแต่ เอฟ ซี อย่างเดียวเดะทั้งพี่ก็เลยหนีหนีหนีเลขหนีเลขดับเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
อืม
หนีเลขดับเจ้าของก็เลยบ่ถูก
ค่ะ
ครับ
แต่ไปซื้อก็ซื้อสี่ห้าเก้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
สี่เก้าห้า ห้าสี่เก้าก็บ่ซื้อบ่ซื้อเพราะว่ามันว่าดับก็เลยบ่เอา
ครับ
เออซื้อแต่สี่หาเก่า
เออ
ซื้อแต่โตตรง
ตวงเรียกรถซื้อสี่ห้าเก้าเลยแหล้ว
สิมางวดนี้แล้วอั่น
อืม
ซื้อสี่ห้าเก้าพัดออกห้าเก้าสี่
ปู่
เออบ่บ่กลับนะ
ปู่ย่าอยู่นี่แล้วเพิ่นสิให้บาดปู่
อืม
อืม
ค่ะพี่น้องพามาชมบรรยากาศนะคะอยู่วัด
อืม
อ๋อเป็นจั่งใดก็ค่อยพิจารณาเอาเนาะเพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดคือว่าล่ะ
ล่างเนาะปู่เนาะ มาขอปู่ขอย่า
ก็มีเข้ามีหลุดนั่นล่ะว่า
ค่ะ ที่เขาไม่รู้ค่ะ
อืม
ดับห่าเทื่อ
ปู่เป็นแนวทาง
ดับมันก็เป็นตัวที่ว่า ประหยัดประหยัดต้นทุนเนาะแต่มันก็ดับบ่อยู่ก็เออก็บอกอยู่ว่าถ้ามันพอไอ้ถ้ามักก็ซื้อได้
ค่ะ ค่ะ
หามันมาหากันบ่แน่นอนเนาะบ่แน่นอนจักอย่าง
แม่นแม่นเพราะว่ากองฉลากบ่มีเลขดับใครอยากซื้อซื้อได้
มันเพื่อ อืม เอาเริ่มเนาะ
ค่ะ
อย่าเอาหลายตั่วงวดนี้เอาไปก่อนน้อยๆ
ห่วย <laughs> เอาหน่อยๆเลยบ่ปู่
เอาน้อยๆก่อนมันบ่ทันอั่นปานใดเดะบ่ทันกันปานใดเดะ
ค่ะพาพี่น้องมาพี่น้องมาเบิ่งหม้องปู่สิมาเฮ็ดมาสร้าง
อืม
อยู่วัดร้างวัดเก่า
สิบหก สแม่นบ่
แม่นค่ะปู่สิบหกสิงหาค่ะ
แม่น
ใกล้ห้วยสงคราม
บ่แม่นใกล้
อืม
แถม
ติดห้วยสงครามเลยพี่น้อง
ติดเลย
อยู่แคมห้วยสงคราม
หลวงปู่สิมาเฮ็ดนะคะเนาะ เป็นวัดเก่าแก่สามสิบกว่าปีได้นะคะพี่น้อง
สามสิบสี่สิบปีได้
ก็บ่มีหยังพี่น้องกุดหลังเดียวก็บ่มีค่ะห่างคือห่างอีหลีพี่น้อง
สมัยพ.ศ.
เป็นป่า
มีแต่ป่าเลยเนาะค่ะเนาะ คือปู่สิมาอยู่ใหม่นะคะ
อืม
มาเฮ็ดผลใหม่นะคะนี่แหล้วมาขอโชคขอลาภนำปู่ตาพี่น้องเพื่อเพิ่นหมานให้ได้เฮ็ดได้สร้างนำปู่เนาะค่ะเนาะ
วิ่ง
อือๆๆๆลงให้อยู่บ่ตอนนี้
ฮะ
เอา
มันลงน้อยๆตัวประกบนี่บ่ทันใส่เนาะ
เอาวิ่งนี่ละละปู่
เอาวิ่งก่อนก็ได้
แล้วแต่ปู่สิให้ส่ำใดก็เอาค่ะ
นี่ติ
แม่ตัวเดียวโคโลเลยบัด
ตัวเดียว
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ศูนย์มาบ่ปู่วันนี้
จักแหล้ว
<laughs> ต้องมาแหละ
<laughs>
อืมจักแหล้วแต่มักตัวนี้
เออจากแล้วตีปูตัวมา
บ่รู้ว่าสิมาหรือบ่มาเนาะแต่ว่าปู่มัก
คักแต่มักตัวเดียวก่อน
เออ
ศูนย์เนาะ
ตัวเดียวก่อน
วิ่งศูนย์
ค่ะเอาตัวเดียวก่อนตัวเดียวก่อนปู่ว่า
ตัวเดียวก่อนอืม มันสิวงวงบ่ได้มันมีตัวเดียวเดะ
อื
<laughs>
ม
เนาะ
วงจั่งใดติปู่
เอาวงจังไดมีตัวเดียว
โอ้
อ่า
วงรถปูตัวเดียวก็วงเด่นรถปู
อย่าอย่าไปวงมันมันคือว่าแต่อันนี้บ่บ่ทันจับคู่บ่ทันได้
วงศูนย์นี่ล่ะ
บ่ทันได้อิหยังอยู่
อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเนาะ
บ่ทันจับคู่
บ่ทันเอาดอกไปไปที่นี่ก่อน
ครับ
อืม
เอาบ่ประกบให้ดอก
ครับ
เอาวิ่ง
เอามันมันตัวเดียวนึงนะ
วิ่งศูนย์
อืม ปิ้งตัวเดียว
มันวิ่งตัวเดียวนึง
บนล่างบ่ปู่
เลยกับบนหลัง อย่าไปประมาทมันเถอะมันมาได้เบิดนั่นแหละ
ครับ
ก็ถือว่าเฮาเก่งโพด
มันมีบนมีล่างเนาะปู่
อืมทำนี่แล้วเนาะ
ให้ซ้ำนี่บ่ปู่
ทำนี่ละ
สองศูนย์หกศูนย์
อืม
อืม
เขียนเขียนในบ้าน
ให้สองคู่
ปู่มาฝันในเรื่องมาดอนปู่ตามาฝันในเรื่องปู่
อืม
เอามาใหม่
เอา
เดี๋ยวสิบอก
บ่ทันวงกลม
ปู่ตาไปเข้าฝันอยู่ปู่ เที่ยเพิ่นให้สามตัว
เอาอยู่บนเลขดับที่นี่
เอาคือเก่าค่ะ
เอา
คือเก่าปู่
ปู่เพิ่งเพิ่งเพิ่งพลาดงวดเดียว
ดับคือเก่าปู่
เดี๋ยวไว้
เออเพิ่งผ่านงวดเดียวเนาะ
ให้โอกาสให้โอกาสสูตรแน่ปู่ อย่าสิใจร้ายกับสูตรเถอะปู่
อืม
โอ้ยก็ปีหกสี่หกห้าเนาะก็พลาดแน่ปู่
หกสี่
มันก็ น่าเตียบเลยเนาะ
ดับ
โอ้ โดนโดนแล้วปู่แต่หนูมาตามปู่ก็โดนแล้วเนาะ
จนลืมข้าวหมดแล้ว
อืม
แต่ปีหกสี่พู้นเนาะพี่น้องงวดแต่พลาดงวดเดียวมาตามปู่แนวทางนำปู่เลขดับนี่ แต่เราก็เบิ่งเป็นแนวทางถ้ามักก็ซื้อได้ เพราะว่ากองฉลากบ่มีเลขดับให้สำหรับคนที่ชื่นชอบ
แม่นครับแม่น อัน
อืม
บางทีเฮาอยู่นี่เพิ่นเอิ้นดอนปู่ตาที่ปู่
แม่น
แม่นบ่
โอ้
นอนปูตามันติดกับแดนวัดวัดอยู่เทิง
ดอนปู่ตาเนาะ อ๋อ
โอ้วัด
ปู
อืม
อยู่เทิงครับ
ตาอยู่ทั้ง ปูเราที่อยู่ติดโค้งบนน้ำสงครามบ่ดี
ครับ
แดนปู่ตากับแดนวัดติดกันเนาะแล้วก็ติดกับแคมน้ำอีก
เออมันยาวหาเลย ด้านหน้าคือวัด
โอ
เขาด้านหลังคือปูตา
้
สิบุกเบิกให้มันเป็นอันที่เดียวกันเลยบ่ปู่
เออมัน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 เป็นแดนเดียวกันโยนโยนหากัน
โอ้ครับครับ
นั่นกันแต่เพียงแต่เป็นป่าคือ
เป็นแบบเจริญอยู่ดีล่ะปู่
อ้าตัวนี้
ยาวเด้ยาวมันยาวมาเลย
ครับ
ความจริงแดนแดนของวัดอยู่บนต้นไม้ใหญ่ต้นแหนเกินต้นแหนอยู่เห็นบ่ข้างๆทางเห็นบ่ขี่
อืม
ครับ
มามีต้นใหญ่ต้นเดียวนั่นล่ะ
ว่าเขามาเบิ่งแล้วก็เป็นตาอยู่ล่ะปู่มัน
มันสุดที่นั่น ส่วนนี้มันเป็นดอนของปู่ตา
เย็นดี
มันร่มรื่นดี มันสงบ
ร่มรื่นสงบดี น้ำในก็ เป็นตาสะดวก
อ๋อดับหนึ่งหกสามแปดห้าศูนย์ อืม บนล่าง เจ็ดสองโอ้ดับสี่คู่บ่ปู่
งวดละสี่คู่ปู่ให้ดับ
ทำนี่ละ
อืม
สี่ตัวรับสี่คู่ไปกลับบนล่าง แต่ว่าผู้ใดว่าเลขอยู่ในนี้ถือตัวที่เจ้าของมักซื้อได้เลยพี่น้อง เพราะว่ากองสลากบ่มีเลขดับ
เออ นั่นแหละก็คือวันหนึ่งล่ะ
ให้เป็นเพียงแนวทาง
ซื้อได้อยู่เด้อถ้ามักก็ซื้อได้เอา
ค่ะ ผู้ใดมักก็บ่ดับเนาะถ้าผู้ใดบ่มักก็จั่งดับเนาะ
อืมมักเออถ้ามักมักก็บ่ดับ
เออ
บ่ได้บ่ได้ประกันเด้
แม่น
เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่
ครับ เป็นแนวทาง
ให้เรามี
ครับปู่
อืมเพื่อประหยัดต้นทุนหรือว่าไปเป็นพิพิจารณา
ไปพิจารณา
ครับ
พิจารณาว่าเออ
เบิ่งเนาะ
แต่มันก็ว่าแต่ หลุดพ้นไปงวดนี้แล้วว่าแต่นานเติบแล้วล่ะกำลังสอดมาเก้าสี่เสยเนี่ยรับสี่เก้า
ครับ เอาครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผู้วิ่งศูนย์เม็ดเดียวนะครับ
เก้าสี่ออกสี่เก้า
แล้วก็มีสองศูนย์หกศูนย์ผู้ให้ไปเป็นการบ้านสองคู่แขน
อืม อืมก่อน แค่นี้ก่อนเดี๋ยวฟ้าวไหลเอาซะ
อืม
ครับ
สองคู่เห็นเขียนเนาะปูเนาะ
อืม
เอาพี่น้อง
เอานี้ก่อน
พอดีละอันศูนย์สองสองศูนย์นี่ก็สิออกล่างหกศูนย์ก็ออกบน
อืม
อืม สองคู่
ซ้ำหันละพี่น้อง
เผลอๆศูนย์ล่างศูนย์บนทำได้เนาะ
เออบ่แน่เด้ปู
เฮ็ดจั่งใดน่ะ เห็นบ่สี่มาสี่ล่างสี่บน
นั่นแหล้วค่ะ มันสิไปส่งนั่นละหนูว่า
มันเป็นหยังนี่อันหนึ่งก็มาหนึ่งล่างหนึ่งบน
อืม
ค่ะ
ห้าก็มาห้าล่างห้าบนที่บัดเนาะมันก็มีแต่เลขเต็ม
แม่น อือแล้วก็คำว่าศูนย์ก็สิศูนย์ล่างศูนย์บนเด้บัด
อืมศูนย์ศูนย์
อือฮึ
เนาะ
ค่ะ เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ
ครับ
จะฟ้าวไหลเอาส่ำนี้ล่ะ
ครับ
แม่น
ค่ะ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณปูนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องเนาะปู
อืม
ให้ได้มีโชคมีลาภเด้อปูงวด
อืม
เออ
นี้ปูเดี๋ยวมาเฮ็ดมาสร้างซอยกันปู
วัน เดือนหน้าเดือนหน้าจะมีไอ้สวดเทียนสวดเทียนในวัดนี่แหละวัดห้างนี่ล่ะ
อื
โอ้สิมาเฮ็ด
ม
ขอเพิ่น
ทอดเทียนอยู่นี่แม่นบ่ปูอืม
เออ เทียนเฮ็ดสถานที่มื้อแลงก็สิประชุมมื้ออื่นก็สิได้เกณฑ์ชาวบ้านเพิ่นมาทำความสะอาดวัดกวาดเบิ่งจะได้
อ๋อ
สิมาเฮ็ดอยู่ตรงนี้คือด้านหน้าปู
ไปพิจารณาช่วยกัน ทั้งข้างหน้าพุ่นล่ะบนสะพาน
ถ้าด้านหน้า
ครับ
สะพานข้ามเด้
อืม เดือนหน้า
ด้านหน้าพุ่นแหละ
ครับ
อืม เอาพี่น้องให้ปู
หน้าไป
เบิ่งว่าปูสิบอกว่ามื้อใดวันใดนะคะเนาะ
เออ บอกญาติโยม เอฟ ซี ทุกคนเออถ้ามีจุดประสงค์อยากเฮ็ดทำบุญร่วมนำก็เออมาได้เฮ็ดเฮ็ดตามกำลังศรัทธา
ค่ะ ค่ะ ทอดเทียนติ
สร้าง วัดใหม่วัดที่มันร้างรื้อไปแล้วประมาณสามสิบกว่าปีติ
โอ้ ทางนี้เพิ่นก็มีโรงทานโรงหยังคือกันอยู่บ่ปู่
เออ มี
อืม
อืมมีอยู่ล่ะของท่าน
ค่ะ ค่ะ
รื้อร้างไปนานตั้งแต่ใดล่ะจนลืมลืมคราวแล้วต้องถามผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่ง
ค่ะ
ครับ
ว่า
คันว่าแต่เพิ่นพศยี่สิบกว่านี่ก็ต้องสี่สิบ
มัน บ่หลาย นานแล้วสามสิบปีอยู่บ่
ปีแล้ว ครับ
นานบ่อยู่ดอกตั้งแต่สมัยพ่อเจ้าอาวาสเก่าเพิ่นจนเพิ่นสึกไปเอาเมียจนได้ตายจนเพิ่นตายจากแล้ว
อืม
ครับ
จนมีเจ้าอาวาสใหม่ไปอยู่ซุมื้อนี้มันเพิ่นก็อยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วบางทีล่ะ
โอ
อื
วัดวัดให้ม่นั่นล่ะ
ม
มันสิบ่ธรรมดาเดะ
หนูว่าบ่ต่ำกว่าสามสิบแล้วซั่นปู่
สามสิบบ่อยู่ดอก
ครับ
สามสิบสี่สิบนี่แหล้วเนาะปู่
อืมแม่น
ครับ
แต่ก่อนตั้งแต่ตั้งแต่แต่ก่อนโรงเรียนอยู่แถวนี้เดะ
อ๋อ
อยู่เขาก็บ่ขายดอก
อ่าครับ เอฟ ซี หลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ทุ่งฝนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นี่ สอน
นี่ก็เป็นบรรยากาศดอนปูตาแล้วก็ติดกันกับวัดหลางนะครับ ที่ปู ครับสีมาบูรณะ
อ๋อแล้วพวกที่หนังฟันออกนี่เนาะ
บ่แม่นบูรณะครับก็ถือว่าสิมาสร้างใหม่เลยนะครับ
อันตรายแต่มันหัก
อ่าสำหรับแนวทางตัวเลขมื้อนี้ปูวิ่งศูนย์เม็ดเดียว และก็แนวแนวทางของปูให้ไปสองคู่นะครับ ก็สิมีสองศูนย์หกศูนย์แค่นั้นนะครับเอาปูว่าเอาไปสำนีสักคนนะครับ อ่าเป็นจังใดกะจังมาติดตามใหม่อีกในรอบใหม่นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ อ่าดอนปูตาปูญานะครับ ที่ติดกันกับวัดล่างนะครับ ที่ว่าปูสิมา อ่าทำการก่อสร้างกับบูรณะวัดขึ้นใหม่นะครับ ก็ถือว่าผู้ว่าล่างมาบ่ต่ำแต่สี่สิบปีแล้วครับคือสิสี่ได้สี่สิบปีแล้วล่ะครับ
เข้ามากับแคปหน้าจอไว้พิจารณา
เพราะว่าตั้งแต่สมัย
ผ่านเนาะ
ครับ
เป็นแค่แนวทางเนาะมาฝากตอน
ครับ เอาเป็นจังใดกะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ตัวเลขแนวทางของ
อ่าแคปหน้าจอไว้ตัวเลขแนวทางนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าให้
ก็จะให้
เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้ง สวัสดีครับ
ช่วยเรา